สวัสดีครับ มื้อนี้มาวิมานพญาแถนครับ วิมานบ่เนี่ย วิมานพญาแถนกับพ่อใหญ่ทาเด้อนี่ โอ้ บั้งไฟก็มีเด้อพ่อใหญ่ทา
ไปกันตรงนี้เนาะ
ฮะ
เก็บไปกันตรงนี้ไป
นี่ของค้าของขายบั้งไฟ เอาบั้ง นี่บ่ ซื้อบั้งไฟเมือจูดแหน่
ซื้อตั๋วเขา
อ้าว
มาซื้อตั๋วซะก่อนเด้อ มาซื้อตั๋วซะก่อน โอ้ย
นี่บ่จุดจำหน่าย
จักบาทนี่
ตัวใหญ่ 40 อำนาจเจริญ
เจ้าที่ก็มีเหมือนกัน
ไปคันคากก่อนบ่
ไปทางไหน สวนก่อน
โอ้ พ่อใหญ่ทามาเบิ่งคันคาก
เฮ็ดหยังก็บ่แต่หาเงินเนาะ แต่ว่าแต่เขาเบิ่งซื่อๆ
โอ้ย
บ่แม่นตัวนี้
ธุรกิจ ถ้าแม่นว่ายัดเฮาแล้วแล้วมันกว่าน่ะ
เออ เอาเงินอีกบ่
โอ้ย
โอ้ ผมจะได้เอานางรำ พัฒนาเนาะ เขาก็ธรรมดาแหละเนาะ หาเงินเนาะ พัฒนาไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เอิ้นน้องหยังอันนี้นะ
โอ้ คือเย็น
น้องพญาแถน
โอ้ย นั่งอยู่ศาลานี่เด้อ
นั่งซะก่อน
นั่งเขาเอาแห้งเกินศาลามันจะเย็น มันแดดกลางเว็น
โอ้ มื้อนี้ฮอดยโสเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยโสธรมื้อนี้
โอ้ย ว่าขึ้นลิฟต์บ่ฮะ
ไปถ่ายอยู่ทางหน้าพุ้น
เออ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นในโขนมัน
ในโขนบ่ขึ้นลิฟต์
ยโสธร ยโสธร
<laughs>
นี่บ่บ่อนเขาเจ้าแข่งเรือนะ
เขาแข่งอยู่บ่
ผู้ใดมาปั้น
ปั้นคือบ่
บ่คือปานใด
เฮาขึ้นไปง้อยปากมันได้เด้อนะ
นั่นแหละ
เห็นบ่ สกายวอล์กนั่นเด้ ย่าง
เป็นจังได๋มื้อนี้ฮอดยโส
เออ
ยโสธรเด้อนี่เด้อ
<laughs> เมื่อยหลายมื้อนี้ เมื่อย เมื่อย มื้อนี้ฮ้อน
ตัวนี้เขาเจ้าแข่งเฮืออยู่บ่นี่ ฮึ น่าสิแข่งอยู่นี่เนาะ บึงพลาญชัยบ่นี่ ฮึ บึงใหญ่เลยครับพี่น้อง บึงใหญ่ครับ บึงใหญ่ เขาบ่หากินเนาะ
โอ้ย หากันเลยเนาะ
หาอยู่บ่
กัน
ไป ไป ขึ้นไปเบิ่งไป
ขึ้นหน้าบ่
มุดกินแหน่
เนาะ
กว้างเถอะ
โอ้ย กว้างเนาะ
โอ้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่พญาคันคากใหญ่ครับ พญาแถน โอ้ย สำหรับคนพิการตรงนี้
โอ้ย เฮ็ดห้องแอร์เนาะ ห้องแอร์
ประวัติทางวั
ดเด้
เบิ่งหนัง หนัง
หนังสั้นบ่ ละครสั้น ห่วย บ่ โอ้ มาเบิ่งหนังเด้อพี่น้อง เข้าโรงหนัง
หนังประวัติ
เบิ่งหนังครับ เบิ่งหนัง มาเบิ่งประวัติคันคากครับ
โอ้ย ไก่นี่นะ ใครเนี่ย โอ้ย ปลอดภัยเลย โอ้ย เป็นยังไง เอ้า เขานั่งอยู่
กันดารแฮง ฟ้าเบื้องบนเทิงขี้ฟ้า กองกำลังของพญาคันคากกับพญาแถนก็กำลังรบเร็วกัน
ประวัติ
มหายุทธแดนอีสาน
ปู่ครับ เป็นหยังพญาคันคากกับพญาแถนจึงมารบเร็วกันน้อครับ
ก็ย้อนว่าพญาแถนมันเคียดขมให้ชาวบ้านชาวเมืองนั่นล่ะ มีแต่ไปขาบไหว้พญาคันคาก
แล้วซั่นพญาคันคากแม่นผู้ใด เป็นหยังคนเฮาจั่งไปขาบไหว้ล่ะปู่
ปู่ยังบ่ทันเว้าให้ฟังอยู่ติ มา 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 สิเว้าให้ฟังแต่ทำอิด
เบิ่งหนังพญาคันคากครับนี่ <laughs> เบิ่งหนังพญาคันคาก
ทั้งสามก็ไปมาหาสู่กันอย่างบ่ขัดข้อง ซอกหลีกเข้าไปในแดนภูผาน้อยใหญ่ เป็นหม่องของเมืองชมพู อันมีพญาเอกราชกับมเหสี คือนางสีดาปกครองบ้านเมืองร่วมกัน พญาคันคากเป็นลูกชายพญาเอกราชกับนางสีดา ในมื้อลูกชายเกิดนั้นมีอาเพศเหลือเชื่อ ขี้ฟ้าหมอกมัวปิดบังตะเว็นกับอีเกิ่ง ทั้งลูกชายก็มีรูปร่างเป็นตาขี้เกียจอาย ผิวหนังก็ตะปุตะปกเป็นตาย้าน คือปานคันคากตลอด
ดวงชะตาของลูกชายเฮาเป็นแนวใดน้อพ่อหมอ
ลูกชายญาติท่านนี่เป็นผู้มีบุญบารมีหลาย
เมื่อลูกชายเติบใหญ่เป็นบ่าว เลยคิดอยากมีเมีย แต่พญาเอกราชกับนางสีดาบ่เห็นนำ ก็ย้อนว่าลูกชายมีฮูปที่ฮ้ายแฮง ลูกชายก็เลยเฝ้าภาวนาอธิษฐานถึงพระอินทร์ คำอธิษฐานวิงวอนไปฮอดสรวงสวรรค์ชั้นฟ้า พระอินทร์ได้ให้พรกับพญาคันคาก ย้อนว่ามีบุญญาบารมี แต่ตำอิดตำก่อนั้น ให้กลายเป็นผู้บ่าวรูปงาม ผิวกายผุดผ่องปานคำเอาโลด ทั้งยังประทานนางอุดรกุรุทวีปให้มาเป็นเมียอีกนำ แล้วก็เสกผาสาทใหญ่หลวงให้ในค่ำคืนนั้นทันใด อันเป็นสิ่งอัศจรรย์หลวงหลายแก่ชาวเมืองชมพู จึงต่างก็ได้ชื่นชมย่องยอ สูงขึ้นไปเมืองแมนแดนสรวง เมื่อคนทั้งปวงไปภักดีต่อพญาคันคากเหมิดเสี้ยง เวลากินข้าวกินปลาก็บ่กล่าวคอบพญา
มัวแต่ไปขาบไหว้พญาคันคาก จนหลงลืมเฮาซะแล้ว บัดนี้ล่ะสิได้เป็นดีกัน
พญาแถนเคียดแค้นชาวเมืองที่ไปขาบไหว้แล้วนั้น ขนาดองค์อินทร์ก็ยังอำนวยพรให้พญาคันคากอีก พญาแถนที่แค้นเคืองก็เลยสั่งให้พญานาคบ่ต้องเล่นน้ำในสระสวรรค์อีกเลย น้ำจึงบ่แตกฟายฟอง
พญาแถนได้เคียดแค้นที่หมู่คนหันไปขาบไหว้ท่าน ก็เลยห้ามพญานาคบ่ให้ไปเล่นน้ำ เฮ็ดให้เมืองคนแห้งแล้งขอดเข็ญ
พญาคันคากสั่งให้พญานาคที่เป็นเมืองบริวารเฮ็ดทางจากเมือง
ของแท้บ่
อันนี้ประเทศบราซิล พ่อ อันนี้ประเทศญี่ปุ่น
แม่น
นี่บ่ตับมัน กินแล้วเบื่อ
เออ
นี่ของประเทศไทยนี่
ติดมาหลาย
อันนี้ของญี่ปุ่น เอาเมื่อกี้อันนี้ของญี่ปุ่นเลยเนี่ย มันก็กินข้าวไหมนะ
ไข่มีลักษณะเป็นฟองวุ้นสีดำ ใหญ่ประมาณ 2 มิลลิเมตร
นี่บ่ไข่ขี้คันคาก
ใสที่เรียงต่อกันเป็นเส้นยาว ลอยอยู่เทิงน้ำ และบางทีก็จะยาวได้หลายกว่า 2 เมตร มันก็ผิดแผกจากไข่
กบนาตัวนี้
มีลักษณะเป็นแผ่นเมือกใส เกาะติดกันเป็น
คิงคากบ้านเฮานี่
คันคากบ้าน กบนา
เขียดตะปาด
เขียดตะปาด
ตัวนี้อึ่งยางนี่พุทธ
เออ แม่น อึ่งเผา
อึ่งยาง อึ่งยางไม่ได้
แต่ละประเทศ แต่ละประเทศ เพศเมียเพศผู้ อิหยังคือน้อยแท้นี่
แล้วแต่บริษัท แล้วแต่ประเทศเลย
เออ เบิ่งพญาคันคาก ขี่คันคาก มื้อนี้สิได้โชคแล้วมามื้อนี้ นางอุทัยเทวีเด้
ให้ปั้นแบบนี้อยู่นอก
เออ
เนาะ คือมันเป็นตะปุ้มตะปัง
นางอุทัยเทวี นางอุทัยเทวีแล้วนี่ ไป ขึ้นเทิง ไป ขึ้น
อันนี้พิพิธภัณฑ์นะ แหล่งเรียนรู้
โอ้ ตัวนี้บั้งไฟตัวนี้ ประเพณีฮีต 12
รวมถึงยังมีการประกวดบั้งไฟสวยงาม เซิ้งบั้งไฟ
นี่บ่ขี้เกียจเฮ็ดบั้งไฟ
ขี้ม้า ขี้เกียจอยู่เทิงน่ะ
ดินประสิว
ขี้ถ่าน
ความสนใจจากชาวไทยและชาวต่างประเทศอย่างหลาย
ถ่านบก ถ่านบก ขี้เกียจบก ขี้กำมะถัน ดินปืน
บั้งไฟมาให้แล่นไปทางซ้ายแม่นบ่
เออ โอ้ ประเภทบั้งไฟเด้อครับพี่น้อง จะมีบั้งไฟโหวด บั้งไฟหาง
บั้งไฟกระแตเด้ บั้งไฟตื้อ
แม่น
บ้านเฮาเอิ้นกระแต เขาเอิ้นตื้อ ขนาดเล็กหางสั้น
ตะไล ตัวนี้บั้งไฟหยังน่ะ
บั้งไฟพลุ
บั้งพลุแม่นบ่
แต่บั้งไฟช้าง
อ๋อ
บั้งไฟช้างนี่มันขึ้นนี่บ่ลึก บอกพ่อใหญ่ เจ้าผู้เฒ่า บ่เคยเห็นแต่เทื่อบั้งไฟช้างเขาจูดมันขึ้น
ยังว่าแหละ เอ้า ตึงตึดตึงตึง จึงตึดจึงจึง เอาแน่เต้นเลย
เอาไปแบกกับเพิ่นแน่
เออ เดี๋ยว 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 เด้ สถานที่ท่องเที่ยวนี่เห็นบ่
ใช่
นี่
เห็นนี่ บ่
พระธาตุจาน พระธาตุดูจาน
พระธาตุปูจานนี่
พระธาตุปูจาน เสื้อวัดระฆังบ่ได้ลงมานี่บ่ เป็นเจดีย์ระฆัง
บ่
นี่มาบ่เห็นตัวนี้
อำเภอไทยเจริญ อำเภอป่าติ้วนี่ วัดภูถ้ำพระนี่ เห็นบ่ บ่อนแต่เฮาว่าสิขึ้นเนาะ บ่ได้ขึ้นนะ
ไหนถ้ำพระ
นี่ นี่ วัดภูสูงนี่ แต่เฮาก็ไปแล้วนี่ วัดภูสูงนี่
ใส่ว่าภูถ้ำพระตัวนั้นอยู่นี่
ภูถ้ำพระ นี่คือบริเวณปากพญานาค โอ้ บ่แม่นปากพญานาค ปากกีคัน กิงคากครับ บริเวณปากกิงคากครับ นี่ บริเวณเด้อครับพี่น้อง ภาพสวยๆ งามๆ ครับ ของจังหวัดยโสธร อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร
ไป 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 เอามา
เห็นอยู่ เห็นอยู่ มันสกายวอล์กอยู่ ปากมันสูงอยู่เนาะ ปากมันสูงอยู่เนาะ
ตั้งอยู่บนคันทรายริมฝั่งแม่น้ำชี ทัศนียภาพสวยงามสงบร่มเย็น วัดพระพุทธบาทยโสธรแห่งนี้ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท
จากฐานบั้งไฟ ทุกคนก็ลุ้น เป็นจั่งใดเนาะ บั้งไฟสิฮอดพญาแถน
ไฟ
นี่คือพญาแถนเด้อ นั่น
เป็นให้ค้อนหัวถ่ายรูป
เขาบอกให้ย่างลัดได้
ย่างลัดได้หมด ไปย่างไปเบิ่งไป ไปย่างไป ย่างลัด
ย่างลัด
ฮอดขี้เลื่อยสร้างแล้วเนาะ ตำนานเนาะ
นี่บัตร
บัตรค่ะ ที่นี่นะคะ
หมดแล้วครับ
ค่ะ อาคารนี้ที่ชั้นที่เราเรียน
อยากไปถึงมา อยากไปถึงมา
บ่มีแอร์ ต้องแต่พัดลมด้วยนี่
มีพญานาคน้อย
เป็นยังบ่เห็นแบบนี้สารวัตรนี่
ฮะ
สารวัตรนี่แบบนี้โอ้ เห็นแต่วัดนะ
มันจะเย็นเนาะ
มองมันก็อยู่ได้ เออ โอ้ย เย็นเลยเนาะ
เย็นเลยแอร์ดิ
ย้อนแอร์ ย้อนแอร์
ถ้ำนาค วังนาค
วังนาคินครับ วังพญานาค
ชมภาพยนตร์
บ่ได้ขึ้นทุกนี่ โอ้ ปากถ้ำพญานาคแล้วนี่
ความบุ่มบามของพญาศรีสุทโธนาคราช ก่อให้เกิดแม่น้ำที่คดเคี้ยว และเต็มไปด้วยชะง่อนหินน้อยใหญ่เรียงรายไปตามแก่ง บางช่วงก็คับแคบและตื้นเขิน บางช่วงก็เวิ้งกว้างและดิ่งลึก ส่วนพญาศรีสุวรรณนาคราช มักจะหยุดตกแต่งข้างทางอย่างประณีต เมื่อเจอหินน้อยใหญ่ขวางแก่งก็เข็นออก เกิดเป็นแม่น้ำที่มีความตรงและสวยงามตลอดทั้งสาย ในที่สุดพญาศรีสุทโธนาคราชผู้ใจร้อน ก็ขุดแม่น้ำมาบรรจบปากอ่าวเป็น